Secret ปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ นี่คือแกะ on tour และวันนี้นะคะก็ถือเป็นครั้งแรกของช่อง Sheep and Friends ที่เราได้มาออกนอกสถานที่กันค่ะทุกคน เราก็อยู่กันที่ The Hub Rangsit ค่ะ ซึ่งก็เป็น community mall ที่รวบรวมไว้ทั้งร้านอาหาร แหล่งช้อปปิ้ง และที่สำคัญก็คือเขามีดินแดนแห่งของเล่นด้วยค่ะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะก็มีทั้งกล่องสุ่มกาชาปอง บอร์ดเกมที่ต้องใช้ความคิดในการต่อสู้กันค่ะ แล้วก็มีสนามแข่งรถบังคับด้วย และวันนี้ Sheep and Friends ก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าที่แห่งนี้เนี่ยยังมีอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งไปไหน ชาวแกะเราจะมาเดินดูแบบธรรมดาได้ที่ไหนกัน วันนี้ทีมงานเลยตั้งใจส่งภารกิจสำคัญมาให้ทำ โดยภารกิจที่เจ้าแกะต้องทำก็คือ ตามหากล่องจุ่มที่คุ้มค่าในการซื้อในงบ ห้าร้อย บาท โดยกติกามีอยู่ว่าต้องตามหาในแบบฉบับของชาวแกะที่ต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง สาม ด้านก็คืองานดี ราคาดีและ story ดี อืม ไม่แน่ใจว่าเจ้าแกะจะทำได้ไหมนะ
โซนนี้ก็อยู่บริเวณชั้น สอง ของห้าง The Hub นะทุกคน พอเราเดินตรงเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนดินแดนของคนรักของเล่นย่อมๆเลยค่ะ เพราะมีร้านเยอะมาก มีหมดเลยอะทุกคน ทั้งโมเดลแบบต่างๆ กล่องสุ่ม กาชาปอง หรือพวกกันดั้ม ร้านตุ๊กตาก็มีคือพูดไม่หมดจริงๆค่ะ แต่เราจะขอเริ่มต้นตามความถนัดของชาวแกะก็คือเข้าร้านกล่องสุ่มเลยละกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกค่ะ กับร้านเกมคอนโซลรังสิตนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็จะรวบรวมกล่องสุ่มหลายค่ายเลยค่ะ ใครที่เป็นสายกล่องจุ่มเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ ว่าจะมีค่ายไหนน่าสนใจกันบ้าง นี่นะพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับแก๊งน้องลอล่าที่เยอะมากๆเลยนะคะ รวมถึงน้องมอลลี่จากค่าย Popmart เนี่ยก็มาแทบจะทุกคอลเลกชันเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญคือเขามีลุงบ๊อบหลายคอลเลกชันเลยอะทุกคน คือใครที่เป็นแฟนคลับลุงบ๊อบนะ ต้องแวะมาดูเลยค่ะ เพราะว่ามีเยอะจริงๆนะ รวมถึงน้องเอมม่าด้วยนะคะ มาดูตรงนี้ดิทุกคนก็คือมีน้องแมวตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากทุกคนดูดิ เห็นก้นน้องแมวแบบเนี้ยเราก็มีกระจกด้วยนะคะ ส่องแอบดูก้นตัวเอง กล่องสุ่มมันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เราเนี่ยดูก่อนนอนแทบทุกคืนเลยค่ะ กับเรื่อง Big Bang Theory นะคะ ตอนนี้ออกมาเป็นกล่องสุ่มแล้วอ่ะ ใครชอบเหมือนกันก็ลองมาดูกันได้นะคะ มีคอลเลกชันแบดเหมียวด้วยนะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยก็เพิ่งปล่อยออกมานะ คาแรคเตอร์เนี่ยก็จะมีแบบเป็นแมวทั้งหมดเลยนะคะ ใครเป็นสายทาสแมวเนี่ยแนะนำอันนี้เลยทุกคนเราคิดว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบ Star Wars เขาก็มีเหมือนกันนะ ดูดิ เนี่ยขายออกไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ใครชอบ Star Wars เนี่ยก็ต้องรีบมาจุ่มเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ เราเป็นคนชอบแบบชอบกินชอบอาหารอะไรแบบนี้อยู่แล้วทุกคน แล้วยิ่งพออาหารมันมาอยู่ในรูปแบบของกล่องสุ่มอ่ะมันยิ่งน่ารักเข้าไปอีกค่ะ เช่นเหมือนตัวเนี้ยทุกคนที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่มีน้องหมูอยู่เป็นไส้ตรงกลางอ่ะน่ารักมากนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ยังมีแก๊ง Pop Mart อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมถึงลูกชายของเราอย่างน้องฮิโรโนะเนี่ยร้านนี้ก็มีทั้ง ver หนึ่ง ver สอง ver สามเลยทุกคน น้องดีมูก็มีโอ้โหของเยอะมากพูดยังไงก็ไม่หมดเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เขาแกะตัวแล้วค่ะ ทุกคนดูดิอุ้ยมีหลาย character เลยนะเฮ้ยทุกคนดูดิ คุณคุณไหมว่าคืออะไรนะคะ นี่ก็คือคอลเลกชัน Loot of Wisdom นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่หลายคนเนี่ย request ว่าให้เราเนี่ยหามารีวิวเยอะมากๆเลยค่ะ เท่าที่ดูอ่ะทุกคนคอลเลกชัน Loot of Wisdom เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แทบจะตรงตามกติกาทุกอย่างเลยคือมี story ดีนะคะ เนื้อเรื่องน่าสนใจ แต่ติดที่ราคาเนี่ยมันเกินไปนิดนึงค่ะทุกคนแต่เดี๋ยวเราแปะไว้ก่อนดีกว่าไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อีกโซนที่ต้องบอกเลยนะว่าเซอร์ไพรส์เรามากจริงๆทุกคนก็คือโซนสนามแข่งรถบังคับค่ะ เพราะวันที่เราไปเนี่ยก็คือคนเยอะมากและเขาก็จัดแข่งรถกันแบบจริงจังมีกรรมการจับเวลาด้วย คือทำให้เราเนี่ยอยากไปลองแข่งรถด้วยเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สนามเดียวนะทุกคนเพราะเท่าที่เห็นก็คือมีหลายสนามเลย ทั้งสำหรับรถคันจิ๋วๆรถ drift คันใหญ่ก็มีพอเห็นเขา drift พร้อมกันก็คือสวยมากทุกคนดูเพลินจนเกือบลืมทำภารกิจเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านกล่องสุ่มอีกร้านกันดีกว่า เราก็ยังอยู่เป็นสายกล่องสุ่มอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคน เราอยู่กันที่ร้าน Pop Kingdom Toy นะคะ เท่าที่ดูก็คือมีกล่องสุ่มหลายค่ายมากเลยค่ะทุกคน อย่ารอช้าเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และสายตาของเราก็ไปสะดุดเข้ากับน้องมะม่วงค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาด้วยค่ะทุกคนดูดี มีน้องมะม่วงเนี่ยหลายสีเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้แถวๆนี้ก็จะเป็นโซนแบบไซส์จิ๋วๆนะคะ แล้วก็มีน้องแมวด้วย และร้านนี้นะคะ ก็ยังมีเจ้าแพนแพนขนมปังปลาทั้งสองเวอร์ชันด้วยค่ะทุกคนใครชอบต้องรีบมาจุ่มนะคะสะดุดตาอีกแล้วทุกคนไปเจอเข้ากับน้องโมลินทานะคะ คือน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงผมป๊อปคอร์นค่ะทุกคนเนี่ยที่เราก็เพิ่งทำประวัติไปด้วยนะน้องคนนี้ค่ะ และโซนตรงนี้นะคะก็จะเอา character มาจากการ์ตูนชื่อดังหลายเรื่องเลยค่ะ ทั้ง Tom and Jerry นะคะ Little Pony ก็มีเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็มีอีกเยอะมากๆเลยค่ะมิกกี้เมาส์ก็มีนะคะค่ายดิสนีย์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพอเรามองขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเราก็จะเจอกับแก๊ง Funko Pop หลาย character มากเลยค่ะ ใครชอบพวกนี้เนี่ยก็มาดูกันได้นะคะ และตอนนี้ทุกคนเราตาโต มากๆนะคะ เพราะว่าเราไปเห็นน้องผักกาดที่ตัวไซส์ยักษ์ใหญ่บึ้มยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ น่ารักมากอะทุกคนมาดูดิ น้องผักกาดเนี่ยตอนที่เป็นกล่องสุ่มว่าน่ารักแล้วใช่ปะแต่พอมาเป็นไซส์จัมโบ้ขนาดว่าคือมาแบบนี้น่ารักยิ่งกว่าอีกอะทุกคน และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแก๊งลุงบ๊อบนะคะ ยืนต้อนรับเราอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ และน้องมอลลี่เนี่ยก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะทุกคน เพราะว่ามีหลายคอลเลกชันเหมือนกันเลยค่ะนี่ส่วนตัวเนี่ยเราชอบน้องแพทริกสตาร์มากเลยนะทุกคนที่เราเพิ่งแกะเป็นไซส์ blindbox ไปนะคะพอมาเป็นไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่ารักมากๆ และข้างๆนะคะ ก็เป็นบัสเกียค่ะ ซึ่งเป็นไซส์ สี่ร้อย เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นน้องบีมด้วยค่ะทุกคนคือน่ารักมากอยากจะหิ้วกลับบ้านสุดๆ และตอนนี้นะคะก็เป็นเดือนธันวาคมค่ะ เป็นช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแห่งวันคริสต์มาสใช่ไหมทุกคน ก็น้องลิโก้เนี่ยก็มาในรูปแบบของต้นคริสต์มาสเหมือนกันค่ะ นี่ ดูดิ ใครที่กำลังหาต้นคริสต์มาสไปประดับบ้านนะคะ อาจจะเลือกน้องลิโก้ไปยืนโชว์ตัวที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ
และทันใดนั้นสายตาเราก็ไปเจอเข้ากับเจ้าพวงกุญแจตุ๊กตาหมีตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือน้องชินวูแบดดี้แบร์ทาวนั่นเอง ใจมันเต้นจนทนไม่ไหวเลยทุกคนจุ่มเองเลยละกัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับภารกิจนะ แล้วเราจะจุ่มคนเดียวได้ไงก็ต้องชวนเพื่อนชาวแกะมาจุ่มด้วยกันเลยค่ะ กล่องแรกเนี่ยก็เป็นของเพื่อนเรานะ แล้วก็ได้เป็นตัวน้องสีชมพู สีสวยมาก เราอยากได้ตัวนี้มากอะทุกคน ส่วนของเรานะคะ ก็ได้เป็นน้องสีม่วงค่ะ สีสวยเหมือนกัน แต่เราชอบสีชมพูมากกว่าทุกคน วิถีชาวแกะก็คงเป็นแบบนี้นะคะ เรามักได้ตัวที่เราไม่อยากได้ค่ะ อีกหนึ่ง community ของที่นี่ก็คือลานสำหรับแข่งการ์ดเกมค่ะทุกคน เราดูแล้วก็คือมีหลายเกมเลยนะ เช่นพวกโปเกมอนวันพีซอะไรแบบนี้ ซึ่งสามารถซื้อชุดเริ่มต้นได้ที่ร้านตรงนั้นได้เลย คิดว่าน่าจะมีการแข่งประจำอยู่นะ ใครอยากมาลองฝีมือก็ลองมาดูกันได้ค่ะส่วนอันนี้เป็นร้าน Fenris Warhammer ค่ะ อันนี้คือเปิดโลกเราจริงๆอะทุกคน เพราะเราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ แต่พอได้เข้าไปในร้านแล้วก็พูดคุยก็พบว่าเขาเป็นร้านบอร์ดเกมเกี่ยวกับการทำสงคราม ในคอนเซปต์ Collect นั่นก็คือการเริ่มสะสม Build คือการสร้างกองทัพเป็นของตัวเอง Paint คือการลงสีโมเดล Play ก็คือการเล่น และ Read ก็คือมีนิยายให้อ่านค่ะทุกคน แล้วก็จะมีคนนะคะมาจับกลุ่มเล่นกันคือน่าสนใจมากๆ และที่ร้านเนี่ยก็ยังมีสอนเล่นด้วย บอกเลยว่าถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราจะมาลองเล่นดูแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะได้ของสำหรับทำภารกิจและไปดูกันเลย
ทุกคนหลังจากที่เราเดินจนเมื่อยขาปวดไปหมดแล้วนะคะ เราจะกลับมาที่ร้านเกมคอนโซลรังสิตค่ะทุกคน และน้องที่เราจะจุ่มนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แต่เป็นตัวที่ทุกคนเนี่ย request มาให้เรารีวิวเยอะมากที่สุดกับคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Root of Wisdom นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปจุ่มกันเลย และนี่นะคะก็คือคอลเลกชันที่คนเนี่ย request มาให้เรารีวิวเยอะที่สุดแล้วนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะมันเหลือทั้งหมด ห้า จุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเกินงบมา ห้าสิบ บาทนะคะ ห้าสิบ บาทนี้เราจ่ายเอง เพราะฉะนั้น mission ก็จะไม่ fail ค่ะทุกคน ถูกปะถูกนะคะ ตอนนี้เนี่ยกล่องที่เข้าตาเนี่ยมีทั้งหมด สี่ กล่องตรงนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะแบบโหวตกันว่าจะเอากล่องไหนดีนะทุกคน ฉะนั้นนี้แล้วกัน
อ่ะ
ฉันอันนี้
โอเคเราก็จะเป่ายิงฉุบกันนะทุกคนก็คือเป็นแค่สองกล่องนี้นะอันนี้คืนโอเคโอเค
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงชุบ
โอเคสรุปว่ากล่องที่เราจะเอากลับบ้านในวันนี้นะคะก็คือกล่องนี้นั่นเองค่ะทุกคนและข้างในเนี่ยจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ อ่ะทุกคนต่อไปนี้ก็คือช่วงเวลาที่จะมาลุ้นกันว่าในกล่องนี้เนี่ยจะเป็นตัวไหนนะคะ
และน้องคนขายก็ได้ชวนให้เรามาแกะที่ร้านนี้ค่ะทุกคนซึ่งเป็นร้านตรงข้ามกันนะเขาบอกว่าเป็นร้านเดียวกันมีกล่องสุ่มเหมือนกันแถมยังมีมุมรับทำพวงกุญแจด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันที่แพคเกจจิ้งกันก่อนนะทุกคนก็คือจะใช้เป็นโทนสีเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นชื่อคอลเลกชันเนาะซึ่งเท่าที่เราดูเนี่ยแต่ละตัวมันก็จะเป็นเทพเจ้าใช่ปะแต่ละองค์แต่ละองค์เนาะและตัวที่ได้ก็คือถุงข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเฮ้ยถุงเขาทำดีนะ ก็ฉีกเลย แล้วตัวที่ได้ก็คือ ตัวนี้เฮ้ยสวยมากเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรอ่ะตัวนี้
Secret ปะเนี่ย
เราไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบคอนี้เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะคะแล้วก็ดูข้างกล่องเอ๊ะมันไม่มีสรุปเป็นตัว secret ที่เจ้าของร้านเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นพญาครุฑขาวนะคะทุกคนแล้วก็มาดูการ์ดกันนะคะการ์ดก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยดวงกุดขนาดนี้เป็นชาวเกลือขนาดนี้เรายังได้ secret แต่ทุกคนมาจุ่มทุกคนจะได้ secret ไหมนะคะมาจุ่มได้เลยแล้วเราก็ได้ตัวนี้เดี๋ยวเราขอไปหาข้อมูลแล้วก็นำมาเล่ากันอีกรอบหนึ่งนะคะกับน้องตัวนี้ค่ะ
สำหรับน้องคนนี้นะคะก็เป็นกล่องสุ่มจากคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Root of Wisdom ค่ะซึ่งเป็นกล่องสุ่มที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวัชรยานหรือศาสนาพุทธแบบทิเบตรวมเข้ากับศิลปะที่มีกลิ่นอายของทิเบตแล้วก็จีนเข้าไว้ด้วยกันค่ะโดยส่วนใหญ่ในคอลเลกชันนี้เนี่ยก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นร่างมนุษย์เป็นเทพต่างๆบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็น art toy สายมูที่งานดีระดับเทพเลยค่ะและตัวที่เราได้เนี่ยทุกคนก็เป็น secret นะแต่เป็น secret ธรรมดาค่ะนั่นก็คือครุฑสีขาวนั่นเองตามความเชื่อแบบทิเบตเนี่ยจะหมายถึงเทพแห่งฟ้าเป็นผู้ปกปักพระพุทธศาสนาป้องกันไม่ให้อสูรเนี่ยมาทำลายได้ค่ะซึ่งครุฑสีขาวเนี่ยยังหมายถึงสัญลักษณ์ของความดีความบริสุทธิ์อีกด้วยค่ะ
ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับการออกนอกสถานที่ครั้งแรกของช่อง Sheep and Friends ค่ะทุกคนคิดว่า mission ที่เราได้รับภารกิจมาในวันนี้เนี่ยสำเร็จไหมคะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าสำเร็จเพราะว่าเราได้ secret ในแค่หนึ่งจุ่มเท่านั้นที่ผ่านมาตั้งแต่แกะมานะคะก็คือต้องยกบล็อกเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่ทุกบล็อกที่เราจะได้ secret นะคะนานๆเนี่ย secret จะมาหาเราทีนึงนะคะเป็นคอลเลกชันที่หลายคนเนี่ย request มาเยอะมากๆนะคะว่าอยากจะให้เราแกะนะคะวันนี้เราก็แกะแล้วก็ได้ secret แล้วทุกคนเย้และถ้าใครนะคะชอบแบบการเดินเล่นการมาออกนอกมาเที่ยวห้างมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยและอยากจะหาสถานที่แบบช้อปปิ้งของเล่นนะคะหรือว่าอยากจะลองแบบการเล่นเกมในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่กล่องจุ่มอย่างเดียวนะทุกคนแต่ก็มีโมเดลมี figure แล้วก็มีบอร์ดเกมต่างๆเนี่ยก็สามารถมาลองได้ที่นี่ที่ The Hub รังสิตเลยนะคะวันนี้ไปแล้ว bye กลับบ้านแล้ว เฮ้ยน่ารักมาก
สามสองหนึ่ง ฉันทำไม่ได้แล้วอ่ะ